สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2 เลขาธิการคณะก้าวหน้านายปิยบุตรแสงกนกกุลโพสต์ Facebook ระบุว่าเมื่อครั้งพรรคไทยรักษาชาติถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคด้วยข้อหากระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจากกรณีเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ครั้งนั้นผมเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ได้เสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรคว่าจะขอแถลงต่อสาธารณะแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญ มีผู้หวังดีกับพรรคบอกมาว่าอย่าไปยุ่งเลยแต่สุดท้ายเรายืนยันต้องแถลงผมอธิบายผู้หวังดีไปว่าผมมีจุดยืนคัดค้านการยุบพรรคมาโดยตลอดสมัยเป็นอาจารย์นิติม.ธรรมศาสตร์ก็ออกแถลงการกับเพื่อนๆคัดค้านการยุบพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาธิปไตย แม้วันนี้มาเป็นนักการเมืองผมก็ยังอยากเห็นพรรคการเมืองทั้งหมด แม้จะเห็นไม่ตรงกันอยู่กันคนละฝ่ายควรจับมือร่วมกันต่อสู้กับการยุบพรรคแบบไทยๆที่ใช้กันมาตั้งแต่ปี 49 50 ผมแถลงข่าวไปพร้อมเผยแพร่เอกสาร จากนั้นบุรินทร์ทองประไพนายทหารพระธรรมนูญก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีผมในข้อหาดูหมิ่นศาลผมตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาครั้งแรกในชีวิตมีข้อหาพรุงพรังเสียเวลากับคดีความไปพอสมควรผ่านไปปีเศษอัยการสั่งไม่ฟ้อง นักการเมืองต้องเป็นผู้นำทางความคิดชี้นำความคิดที่ถูกต้องให้สังคมนักการเมืองไม่ควรทำตนเป็นไก่ในเล้าตีกันในกรงขังทางกฎหมายที่พวกชนชั้นนำดั้งเดิมสร้างเพื่อล้อมคอกนักการเมืองแทนที่จะสะใจเยาะเย้ยถากถางกับพรรคที่อาจโดนยุบหรือพรรคที่โดนยุบควรร่วมกันต่อสู้เรื่องการยุบพรรคดีกว่า หยุดเอาใจแสดงตนเป็นเด็กดีของชนชั้นนำดั้งเดิมทำในสิ่งที่ถูกต้อง